ก็ สวัสดีครับ ขณะนี้เวลา 19:20 น.วันนี้อยู่ตลาดใจโตบางพลีนะครับ ค่าที่ล็อกละ 270 ก็ฝนตกด้วยไงเงียบๆเลยวันนี้ เงียบๆเลย 270 บาท รวมไฟ จอดรถฟรี ไฟกี่ดวงก็ได้ ค่าที่ 270 นะครับ มีของขายอยู่นะครับ ก็ขายได้ยัน3 ทุ่มนะที่นี่ ตลาดใจโตขายได้ยัน3 ทุ่ม ค่าที่เราก็270 นะครับ ทางไปบางพลีใครจะค้าจะขายมาได้นะครับ ค่าที่ก็จะ แรงๆหน่อย แต่ก็คนนี่โซนตลาด ก็ คนเดินของกินนะครับเนี่ยประมาณนี้เลย นี่เลยคนเดินของกิน คนก็ประมาณนี้ ก็อย่าลืมนะครับ ให้ดูคนก่อนคนเลิกงานประมาณนี้เลยครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับไปหาตลาดอยู่ก็ กดติดตามไว้นะครับ ถ้าไม่เริ่มก็มาเดินทนชีวิตสวัสดีครับ